เว้ย
ทีหลังก็ไม่ค่อยดุแล้วนะ
ถ้าเอาใบไม้ไปแย่
แต่เขาก็กลัวอยู่
หื
ถ้าเอาใบไม้ ไปโดนลวดอะมันจะช็อตไหม
ไม่ช็อต
มึงไม่ต้องไปเล่นเดี๋ยว โดนมา
เอ้ย เขาชอบตัวสีดำๆว่ะมันสีดำอย่างนั้นได้ยังไงวะ
ดำขาวใช่ไหมเอ้ยดำแดง
เออ
ก็เหมือนลูกทุ่งเอ้ยถูกแล้ว
หมูปิ้ง
เหมือนลูกทุ่ง
อ้าวแล้ว ตาเดียวหยุดทำไม
อะไรระบบมันหลุดอะไรหรือเปล่าหรืออะไรยัง
ดูดแค่นั้นแหละ ทำไมโกหก
ไอตัวนี้เหมือนไอ้ลูกทุ่งไหม
ตัวไหน
เนี่ย
คล้ายๆมั้ง
ไอตัวสีขาวมันชื่ออะไรนะ
ไอ้บัวขาว
ตัว
กลับ
เนาะ แป๊บเดียวมันตัวเท่าแม่มันแล้วดูดิ วีหลังตัวเท่ากันเลยเนาะ
ตัวผู้มาตัวใหญ่กว่าตัวเมีย
ตอนนั้นมันตัวน้อยๆกล้ายังจับเล่นได้อยู่เลย
และอีกตัวนึงชื่ออะไร
ไม่รู้เขาลืม
สีขาวเหมือนกัน
ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ
ปลาเกียว แล้วก็อะไร ที่เป็น นักมวย
บัวขาว อะไรตัวเองวะ
แสนชัย
เอาแล้วสีหมอกอะ
ใช่ไหม ไม่รู้
หมอกเหรอ ไหนวะนู่นไง ข้างๆไอ้ตัวคอลายๆอ่ะ
ฮะ
เห็นไอ้ตัวคอลายๆไหมข้างหลังมันอ่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัย
จำได้ไหม
ฟาร์ม บ้านสวนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ตัวสีขาวที่กินหญ้าอยู่นะ
ไม่ใช่กล้าถามถึงไอ้สีหมอกใช่ไหมล่ะสีหมอกก็ตัวนั้นไงน่ะ